คน คน นี่ มันดื้อมากเลยครับทุกคน ดูอืม อืม คน ขอมือหน่อย ขอมือ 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 ขอบคุณครับ ขอมือ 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 มันไม่กล้ากัดนะทุกคน ขี้เล่นนะ ขอมือ อืม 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 ตายตายตาย ตายหลับหลับ หลับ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  หลับหลับตาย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  ชิบ มึนมากครับมึนมาก คน ดูดิอืม คนลุกขึ้น เฮ้ย ลุกขึ้น เฮ้ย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 คนคน ฮะคน ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น พี่ ลุกขึ้น ลุกไหม จะลุก คน เฮ้ย มัน มันทำให้มัน ดูนะทุกคน คือ มานี่ คน เฮ้ย เฮ้ย คนมานี่ เออ คนมานี่ เออ มานี่ คน คน กินแล้วกินแล้ว คน คน นี่มานี่มานี่
ตานไปแล้วมันอยู่เป็นงาน
นี่